มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วงสงกรานต์ การเตรียมตัวก่อนร่วมงาน กลุ่ม หกศูนย์แปด ต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้ว เช็คตนเองหากมีความเสี่ยงให้งดเดินทาง ตรวจ เอ ที เค ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผู้จัดงานต้องขออนุญาตก่อนจัดงานและกำหนดให้มีมาตรการควบคุมกำกับอย่างเข้มงวด ผู้จัดงานลงทะเบียน ที เอส ซี ทู Plus และ COVID Free Setting ระหว่างงานสงกรานต์ จัดกิจกรรมตามประเพณีเช่น รดน้ำดำหัว สรงน้ำพระ การแสดงทางวัฒนธรรม ขบวนแห่ การแสดงดนตรีเป็นต้น กำหนดช่องทางเข้าออกจุดคัดกรอง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง ห้ามปะแป้ง ปาร์ตี้โฟม ห้ามจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่งาน กิจกรรมในครอบครัว จัดกิจกรรมที่โล่ง ระบายอากาศได้ดี สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ผู้สูงอายุควรได้รับวัคซีนให้ครบ งดรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานาน หลังกลับจากงานสงกรานต์ สังเกตอาการตนเอง เจ็ด วัน งดพบปะผู้คน ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการน่าสงสัย Work from Home ตามความเหมาะสม